บทที่ 19 เพลงรักของปีศาจ ชูกัสขับรถไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เธอคิดถึงแม่ผู้เป็นที่รัก แม้จะไม่ค่อยสนิทสนมกันมากเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าอย่างไร สายสัมพันธ์แม่ลูกก็ทำให้เธอคิดถึงและหวงหาอยู่ไม่น้อย และตอนนี้เองที่เด็กสาวได้ลืมความบาดหมางใจในอดีตต่อผู้เป็นแม่ไปจนหมด ชูกัสเธอไหวหรือเปล่า ไหว ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ก็ดูเธอทำหน้าเขาสิ งั้นเดี๋ยวเราแวะพักที่หนึ่งนะ คิดว่าเชนคงจะคิดถึง ที่ไหนหรอ เด็กสาวเลี้ยวรถเปลี่ยนเส้นทางที่จะกลับเข้าเมือง เป็นเส้นทางที่ไปสู่โรงแรมนั้น สถานที่ที่วิญญาณเด็กหนุ่มได้พบกับพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย ขอห้อง 4012 ค่ะ เอ้า หนูอีกละ คราวนี้มาพักจริงๆแล้วนะครับ ค่ะ หนูโชคดีมากนะ ปกติทำไม่โทรมาจองก่อนนี่ ห้องจะไม่ว่างเลยนะครับ โห ขอบคุณค่ะ เด็กสาวยิ้มขณะรับและมองกุญแจในมือ เธอคิดว่า บางที นี่อาจจะเป็นโชคดี หรืออาจจะเป็นโชคชะตาที่พามาให้เธอได้เข้าไปในห้องนี้ดูสักครั้ง ชูกัสยิ้มส่งให้พนักงานคนก่อนที่เคยให้ความช่วยเหลือ ขณะที่วิญญาณหนุ่มเชนมองตามด้วยความแปลกใจ เมื่อเด็กสาวพาเขามาที่แห่งนี้อย่างคาดไม่ถึง นึกยังไงเช็คอินที่นี่หรอ แพงนะเนี่ย ก็ฉันเพิ่งเสียแม่ไป ฉันเข้าใจความรู้สึกของนาย ตอนที่นายเห็นพ่อแม่จากไปน่ะ เธอก็เลยพาฉันมาที่นี่ เป็นไง ถูกใจไหม เด็กสาวมองไปรอบๆห้องหรูนั้น จากชั้นสี่สามารถมองเห็นบึงขนาดใหญ่ โอบล้อมรอบด้วยภูเขาเขียวชอุ่ม ระเบียงรูปครึ่งวงกลมที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ไม่ต่างจากสิ่งของภายในห้องที่คุมโทนด้วยสีเบจ ให้ความรู้สึกอบอุ่นยิ่งนัก สิ่งของและเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้เป็นสไตล์วินเทจ ความกว้างใหญ่พอตัวทำให้ห้องนี้มีทั้งมุมดื่มไวน์ติดหน้าต่าง และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน กลายเป็นห้องที่น่าอยู่มากเลยทีเดียว มีหน้าล่ะถึงแพง ทำไมพ่อแม่ฉันถึงโผล่มาอยู่ที่นี่ได้นะ นั่นสิเลอ วันที่ 18 เมษายน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชูกัสเดินไปมาด้วยสีหน้าครุ่นคิด เชนเห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปสวมกอด และสบตาที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มอันลึกซึ้ง พอแล้ว ยังไม่ต้องคิดหรอก พักผ่อนก่อนเถอะ เชนค่อยๆ จูบลงบนหน้าผากของชูกัส เด็กสาวนึกถึงคำพูดของลุงพงษ์เรื่องที่ห้ามไม่ให้วิญญาณหนุ่มตนนี้แตะตัวขึ้นมาได้ ท่ามกลางลมหายใจแผ่วเบาของเด็กสาว และไออุ่นจากปีศาจนั้น เด็กสาวค่อยๆ ถอดสร้อยลูกประคำข้อมือออก วิญญาณหนุ่มเชนมองหน้าเด็กสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ฉันขอมอบชีวิตทั้งหมดที่ฉันมี ให้เธอนะเชน เธอรู้ใช่ไหมว่ามันหมายถึงอะไร วิญญาณหนุ่มอุ้มเด็กสาวนอนลงบนเตียง บทเพลงบรรเลงรักที่ถาโถมกำลังเริ่มขึ้น ใจและกายที่สนิทแนบแน่น เปี่ยมด้วยความลุ่มหลงอันมัวเมาเต็มไปด้วยลมหายใจร้อนเผาของเด็กสาว มันแทบมอดไหมแผดเผาชีวิตและวิญญาณแก่เด็กหนุ่มอย่างไม่สิ้นสุด ความปรารถนาด้วยไฟแห่งราคะทำให้ดวงวิญญาณของเด็กหนุ่ม แทบกลืนกินเธอไปทั้งร่างและดวงวิญญาณ ในเมื่อเธอตัดสินใจมอบทุกอย่างให้เขาแล้ว เขาจึงดื่มด่ำกับมันอย่างไม่ลังเลใจ ร่างกายของเด็กสาวที่สะท้านต่อการสัมผัสทำให้เขามิอาจปล่อยให้ร่างบาบบางนี้ หลุดจากพันธนาการไปได้ง่าย ครั้งแล้วครั้งเล่าที่มอบความร้อนรุ่มสู่ร่างสาว ล้วนมาจากหัวใจที่เริ่มเอนเอียงไปทีละน้อย ชูกัปนอนกอดเชนด้วยความอ่อนล้า อ้อมกอดและกลิ่นอายจากร่างกายสาวทำให้เด็กหนุ่มต้องเข้าสู่ห้วงภวังค์ฝันอีกครั้ง พ่อแน่ใจนะว่าเป็นที่นี่น่ะ แน่ใจสิแม่ มันอาจจะเป็นคนหลอกลวงลูกสาวเรามาก็ได้ แต่แม่ว่า ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นล่ะ พ่อของเชนละสายตาจากภรรยา และกำลังเอื้อมมือจะเคาะประตู เด็กสาวชานมก็เปิดประตูพุ่งออกมาอย่างแรง เธอกรีดร้องและร้องไห้ จนพ่อและแม่ต้องวิ่งตามไปติดๆ สิ่งที่เชนมองเห็นต่อจากนั้น คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งรุ่นราวคราวกับเขาเดินออกมา มองดูครอบครัวที่วิ่งตามกันออกมาด้วยความหัวเสีย โถเว้ย ยอมแค่นี้ก็ไม่ได้ แล้วจะให้กูพามาทำไมวะ ไม่ต้องเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น เชนก็พอจะเดาออกว่า ภายในห้องเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนั้นจะต้องทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้องสาวของเขาอย่างแน่นอน เชน ตื่นเถอะ เสียงหวานของชูกัสทำให้เชนค่อยๆลืมตาขึ้น แม้จะเป็นความฝันช่วงสั้นๆ แต่เวลาก็ผ่านมาถึงเช้าของวันรุ่งขึ้น เราฝันอีกแล้วน่ะ ฝันถึงชานมอีกแล้วใช่ไหม ทำไมรู้ล่ะ เชนละเมอชื่อนี้อีกแล้วนะสิ โอ๊ย ตายแล้ว เชน รีบเช็คเอาท์กันเถอะ กัดต้องรีบเข้ามหาลัยไปทำธุระแล้ว รีบมากไหม เชนคว้าอักแขนของชูกัสที่กำลังจะลุกจากเตียง ร่างของเด็กสาวโผปะทะกับแผงอกของเขา พอดีกับริมฝีปากที่ประกบกันอย่างดูดดื่ม พอแล้วนะเชน ก็จะพอง่ายๆได้ยังไง เชนประกบริมฝีปากอีกครั้งอย่างเนินนาน ให้ร่างวิญญาณของเชนส่งผ่านความสุขที่เปี่ยมด้วยความรักและหวงแหน โอบรัดด้วยกายสาวที่ร้อนแรงจนลมหายใจน้อยๆของเธอ แทบสิ้นสลายด้วยไอร้อนเผาของปีศาจที่ส่งถึงกายของเธอ เชน หืม ใครคือชานมหรอ ถามจริง อยู่กับฉันแล้ว ถามถึงคนอื่นทำไม ชูกัสเอ่ยถามขึ้น ขณะที่เชนกำลังจุมพิตทั่วแผ่นหลังเปลือยเปล่าเนียนสวย อย่างแผ่วเบา ก็เชนละเมอชื่อนี้ทุกครั้งเลย มันไม่สำคัญหรอก เด็กสาวหน้าแดงเรื่อด้วยความอายและเจ็บปวด เมื่อกายวิญญาณของเชนจุดประกายบทรักของปีศาจอย่างเร่าร้อน และเธอก็พร้อมที่จะมอบทั้งชีวิต ร่างกายและดวงวิญญาณให้กับคนนี้ คนที่เธอพรากความสุขทุกอย่างไปจากชีวิตอันสมบูรณ์แบบของเขา หัวใจปีศาจของเชนเริ่มพังทลายลง กลายเป็นความสุขจากความลุ่มหลงในรสสัมผัสที่เขามอบและรับจากร่างกายสาวของชูกัส ภายใต้บรรยากาศของห้องพักที่แสนโรแมนติก ห้องที่เคยเป็นอดีตของความห่วงใย ห่วงใย และใฝ่ปรารถนาของผู้ชายคนหนึ่งที่มีต่อหญิงคนรักจนหมดหัวใจ